โอเค เรามาต่อนะครับ อันนี้ก็มาดูว่าอินเวอร์เตอร์มีอะไรที่เราต้องต่อบ้างนะฮะ ก็ตัวนี้ ก็ชุด on off นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต่อแผงโซล่านะครับ PV บวกลบนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับ ต่อตัวWi-Fi นะครับ ตัวนี้นะครับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้ เป็นพอร์ต RS485 นะครับ อันนี้ก็คือต่อ ไปที่ Smart Meter นะครับ ตัวกันย้อนก็คือต่อสายตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป ต่อที่ Smart Meter นะครับ เพื่อเช็ค กับ CT นะครับ เพื่อเช็ค กระแสไฟนะฮะว่า ตอนนี้บ้านเราใช้ไฟเท่าไหร่ ถ้าสมมุติว่าบ้านเราใช้ไฟ วัตต์เท่านี้ Smart Meter ก็จะสั่งให้ตัวอินเวอร์เตอร์ผลิตเท่าที่ใช้นะครับ ไม่ให้เกินออกไป ย้อนมิเตอร์ไฟหน้าบ้านนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ช่อง AC output นะครับ ก็อันนี้ก็จะต่อเข้ากับ ตู้ load center บ้าน ก็อุปกรณ์หลักๆอินเวอร์เตอร์ก็มีเท่านี้นะฮะเดี๋ยวมาดูสเปคข้างๆที่เขาเขียนนิดนึงนะครับ ว่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ เขาบอกว่าโอเค MPPT range ที่จะทำงานเนี่ยคือ 120 โวลต์ นะครับ ถึง 450 โวลต์ ซึ่งผมต้องต่อแผงโซล่าเนี่ย ผมต้องให้ได้ 120 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็ตัว โอเค output เนี่ย ก็คือออกมาเป็น 230 โวลต์นะครับ ที่กำลังไฟฟ้าที่ผลิตได้สูงสุดคือ 3 กิโลวัตต์นะครับ กระแสก็คือ นี่ครับ 13 แอมป์ นะครับ อุณหภูมิทั่วไปทำงานคือ 25 60ครับก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ย จะค่อยๆดูอ่านคู่มือนะแล้วค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ต่อไป ที่หน้าจอนะครับที่หน้าจอ ตัวนี้เขาก็จะมีชุด บอกสถานะ run alarm fault นะครับ แล้วก็มีปุ่มกดฮะ display อันนี้ก็เดี๋ยวต่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมคงมาดูนะฮะว่า ยังไง คิดว่าไม่น่ายากฮะโอเค ดูตัวที่2นะครับ ก็คือตู้ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับ ควบคุมระบบนะครับ ร่วมกับอินเวอร์เตอร์แผงโซล่านะครับ ตัวนี้เข้าหากันนะครับ ก็อันนี้ผมซื้อมาแล้ว เขาบอกว่า ตัวนี้เขาเขียนมาว่า โอเค ตัวนี้คือช่องฟิวส์นะครับ แล้วก็อันนี้คือ ไว้ปิด กระแส DC ที่ต่อแผงโซล่ามา อันนี้ Surge DC อันนี้ เบเกอร์ที่เป็นต่อ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ surge 220 โวลต์นะครับ ไปดูข้างในนะครับ อันนี้เขาก็ wiring มาให้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็ โอเค ตัวนี้ก็บะกาวนะครับ ก็ตัวฟิว มาดูสิ ก็ อันนี้เขาก็ใส่ฟิวมาให้ 20 แอมป์นะครับสำหรับ ต่อแผงโซล่า เรามาดู ว่า เราจะต่ออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวแผงโซล่าเนี่ยที่ผมต่อจาก มาเนี่ยผมก็จะมาเข้าตัวนี้นะครับ ที่เป็นฟิวก่อนเพื่อ ป้องกันนะครับ แล้วก็ไฟก็จะวิ่งมาที่ตัว main breaker นะครับ ตัวนี้ที่เป็น AC/DC เราก็จะใช้วิธีการเปิดปิด ระบบของ ไฟที่มาจากแผงโซล่าจากตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะออกไปเข้าตัว นี่นะครับอินเวอร์เตอร์ก็คือ แผงตัวนี้เข้าไปอินเวอร์เตอร์ตัวนี้บวกลบตัวนี้นะครับนี่ครับ จากตรงนี้นะครับ วิ่งมาที่ทูนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้เขาก็ทำการต่อ Separation ให้แล้วนะครับ AC ตัวสีส้มนี่ DC นะครับ ตัวสีส้มนี่ต่อกาวนะครับ ไปบาร์กาวให้เรียบร้อย ตัวนี้เราแค่เอากาวต่อ นะครับ เพื่อป้องกันเวลาฟ้าผ่าเข้ามาในระบบ แผงโซล่ามันก็จะไม่เข้ามาในระบบบ้านเรานะครับ ก็ตัวต่อมา ตัวนี้ภาค AC นะครับ ก็คือ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ <coughs> ต่อ จากแผงไม่ใช่ครับ จากตู้ load center เนี่ย ก็คือเราจะต้องมาผ่านตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาที่ตัว AC ของตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ เพื่อ on off ระบบนะครับ ว่าจะจ่ายไฟหรือจะยังไม่จ่ายไฟนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ Surge Protection นะครับ ของ AC ก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ กันฟ้าผ่านะครับ โอเค ตัวนี้ นะครับ ก็อุปกรณ์ตัวที่2นะครับสำคัญโอเค อันนี้ผมก็ไป ช็อปอะไรพวกนี้มานะครับ สายไฟนะครับ หัว MC4 นะครับ MC4 ไว้ต่อสายนะครับ ที่จะต่อจากแผงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ คือแผงยึดราง ขายึด แผงโซลาร์เซลล์นะครับ โอเค พวกนี้ ก็พอดีเมื่อวานนะครับ ผมได้ทำการนี่ฮะ ติดตั้งรางที่ยึดแผงโซลาร์เซลล์มาแล้ว นะครับ ก็เลยจัดการติดรอไว้ก่อนเลย ตอนนี้ที่ขาดอย่างเดียวคือแผงโซล่ายังไม่มานะครับ ก็คือเดี๋ยวถ้าแผงโซล่ามาเนี่ยผมก็จะเอาพวก ตัวพวกนี้ขึ้นไปยึดกับแผงนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เดี๋ยวมาดูที่ผมทำเมื่อวาน จริงๆมันก็ ไม่ได้ยากเย็นนะครับ ก็ตัวนี้ ผมติดตั้ง ขารางนะครับอลูมิเนียมนะครับมีทั้งหมด4รางนะครับผมก็ ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วซึ่งจริงๆก็ ไม่ยากอะไรครับมีเขาก็จะมีตัวเนี่ยตัวนี้ นะครับ ตัว L ตัวนี้นะครับผมก็ ยึดเข้ากับโครงสร้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ยึดเข้ากับรางนะครับ แล้วก็ตั้งเซตความสูง ให้ตรงนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวพอ แผงโซล่ามาผมก็จะยึดต่อนะครับแล้วก็ ต่อสาย คือแผงโซล่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะต่อสายไฟ นะครับเห็นผนังด้านขวาเนี่ยคือบ้านผมนะครับที่มีสายกาวออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเจาะเข้าไปนะครับติดตั้งตู้ไฟ ตู้อินเวอร์เตอร์ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่เจาะเข้ามานะครับผมก็จะติดตั้ง ตัว ตู้ control แล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ตรงนี้ ก็ wiring อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ เบื้องต้น คลิปนี้ก็คง ประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้า ผมทำคืบหน้ายังไงหรือติดปัญหาอะไรเดี๋ยวผมก็จะ มา ลงคลิปเป็น EP ที่ 3 ต่ออีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวให้มันคืบหน้าไปอีกหน่อยก่อนนะครับตอนนี้ก็หลักๆรีวิวอุปกรณ์ที่ซื้อมานะครับ ก็อย่างที่บอกไม่เยอะนะอุปกรณ์ไม่ยุ่งยาก ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมนะ ผมก็ คิดว่า ไม่น่ายากนะ แต่ปัญหาเดี๋ยวลองมาดูว่าเจอไหม <laughs> โอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆถ้า ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ